ไฟเกียร์นะครับถ้า ตรงหน้าปัดนะครับหลอดไม่ขาดนะครับ มาดูกันตรงนี้เลยนะครับ แกะมา นี่มาดูตรงนี้เลยนะครับ มันจะขึ้นขุยนะครับ เราก็ขูดนะครับ ขูดเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปคืนนะครับ ตรงกระปุกเกียร์นะครับ ใส่เข้าไปคืนเลยนะครับช่างใหญ่ ใส่น็อตเลยน็อตเบอร์10นะครับตัวเดียวเวฟ110i นะครับเป็นบ่อยมากนะฮะ หลอดหน้าปัดไม่ขาดนะครับมาดูตรงนี้ได้เลยหลอดเกียร์นะครับ1 2 3 4นะฮะว่างด้วย 1 2 3 4จบนะครับนี่ ดูกันตรงนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ